แม่กะเอาเพลงละพวงสองพวงเลย
แม่เจถอนใจ
อ่ะฟังเพลงจากผมแล้วกันนะครับ
อ่ะมานะครับบทเพลงแรกนะครับ
ร้านโบสถ์เช้าตอน9 โมง
ครับผม
ลิเกได้ยินนะครับ9โมงเช้านะครับ แต่ถ้าเกิด9โมงเช้าผมไม่เดินออกมาไม่ต้องโทรตามนะครับผมติดธุระ
รับฟังครับบทเพลงแรกนะครับใครอยากขอเพลงขอมาได้เลยนะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกท่านนะครับ
พอทีนะคุณ
ตบมือหน่อยครับ
การุณผู้ชายเถิดนา อย่าคิดเอาความโศภา คลาหัวใจผู้ชาย
ขอบคุณครับ
คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงายอดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณ คุณค่าผู้ชายให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้ สักคน หน้ามนช่างไม่ การุณ
ขอบคุณนะครับ
อีกสักเท่าไร ถึงจะพอใจของคุณ
ขอบคุณครับ
ผู้ชายทั้งโลกคงวุ่น
ขอบคุณครับ
เสน่ห์ของคุณ นั้นแรงเหลือเกิน
ขอบคุณนะ
หรือถือว่าสวย
ขอบคุณครับ
หรือถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีกคงหัก
ขอบคุณครับ
แล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญสิ้นสาวคราวใด
ครับ
ใครใครเขาก็ คงเมิน แล้วคุณจะไรดินแดน มัวหลงเพลินแต่คำป้อยอ
ขอบคุณครับ
คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันลุ่มรัก แต่แล้วก็ต้อง อกหักพอหลงรักคุณนั้นหนอ คุณคิดแจกจ่ายหัวใจ ไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอ คุณจะร้องไห้
ขอบคุณครับขอบคุณ มาลัยน้ำใจทุกๆพวงที่มอบให้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณในน้ำใจที่มอบให้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบโอ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณกำลังัใจที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ
บ เออ
คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันรุมรัก แต่แล้วก็ต้อง คำพอหลงรักคุณนั้นหนอ คุณคิดแจกจ่ายหัวใจ จะพอผลกรรมที่คุณนั้นก็สักวันเถอะน้องคุณจะร้องไห้
ตบมือหน่อยครับ
ตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงที่สองครับนะฮะ
ครับผม
จะเลิกจะลาก็เลิกเสียตอนที่ไม่
ตบมือหน่อยครั บ
รัก จะได้ไม่ต้องทุกข์มา
ขอบคุณครับ
ดีกว่าตอนรักแล้วเลิกลา ถ้าไม่รักจริงก็อย่าได้เสีย น้ำตา
ขอบคุณครับ
อย่ารักแค่เพียงต่อหน้า หลับหลังก็มา ลืมกัน จะเลิกจะลืมก็ลืมเสียแต่ ตอนนี้ จะได้ไม่ช้ำหรือดีถ้าเลิกตอนนี้ไม่จาบัน ทำไม แน่ใจก็อย่าได้มา ผูกพัน อย่ามารักวันลืมวัน ใจฉันนั้นไม่ต้องกา
ขอบคุณพี่นางรับ100 พวง
ร ถ้า
ขอบคุณครับ
รักแน่ อย่าแค่ทดลองรักหนึ่งแล้วอย่ามีสอง รักสองมักจะ บัน รักจากใจ ต้องใจ ตรงกัน รักแท้รักแน่ต้องมัน ทำไมรักฉัน นั้น อย่ามาลวง ถ้ารักเพื่อลืมขอร้องอย่าได้ มารักเคยเห็นเขาช้ำกันมา ไม่อยากมีรักเพื่อประท้วง รักจริงจากใจ อย่าใช้ รักลวงอย่ารักให้ฉันติดบ่วง ถ้าหากรักลวงอย่ารักกันเลย
ขอบคุณพวงมาลัยที่มอบให้นะครับขอบคุณ
ครับผม
ท่านผู้ชมที่ดูทางไลฟ์สดนะครับ
ครับ
ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ นะครับให้กับบ้านสีชมพูหลังนี้นะครับ
ครับผม
อยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะครับเราจัดให้ทุกผลงานเพลงนะครับ หวังมาลัยน้ำใจทุกท่านครับพวงละ20 บาท
ครับ
นะครับ
ถ้ารักเพื่อลืมขอร้องอย่าได้ มารักเคยเห็นอ้นช้ำมา ไม่อยากมีรักเพื่อประท้วง
ใช้ดีด้วย
รักจริงจากใจ อย่าใช้ รักลวงหลอกกอบให้กอบติดบ่วงถ้าหากรักลวงอย่ารักกันเล
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ย
ถ้ารักกันจริงสงสารกันจริง
ครับผม
ช่วยกันล้างโบสถ์ด้วยครับ อ่ะไปฟังเพลงนี้นะครับ
เรียนเชิญแม่ๆนะ9 โมงเช้า27เจอกันนะครับ
เหมือนโบราณก็บอกไว้ใครช่วยล้างโบสถ์เหมือนนางฟ้านางสวรรค์
ครับผม ฮะ
ช่วยบอกล่วงหน้า
ตบมือหน่อยครั
สัก
บ
5-6 ป
ขอบคุณครับ
ี ถ้าน้องไม่มี เมตตาปราณีพี่ แล้วจะได้หยุดความเพ้อฝัน รักอันเพลิดแพลว ที่ลืมนางแก้วประจำดวงใจ ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5-6 วัน จะได้เลิกฝัน ถึงความรักอันสดใส จะเตรียมหัวใจไว้รัก กับความช้ำใจ วันสิ้นเยื่อใย ของคนหลอกลวง กลัวนะ วันนั้น
ขอบคุณพี่แหนครับ
วันที่
100 พวง
สิ้นหวัง
ขอบคุณครั
กลัวน้องชิงชังกลัวน้ำตารวง
บ
เห็นเพื่อนอกหักปวดร้าว กินเหล้าเมาไม้โดนลวงชอบช้ำในสวงเหมือนคนไกล ตา ช่วยบอกล่วงหน้า สัก5-6 ปี ถ้าน้องไม่มี คู่ครองปองใจมันหมาย จะได้บอกใจให้รู้ก่อนหัวใจวายหนีความช้ำอาย ก่อนวันวิวาห์ ผมขาดอะไรอีก150
ขอบคุณ
พวง
ครับผม
ครับผม
ใครอยากขอเพลงเมตตาเด็กตาดำๆสักคนหนึ่งนะคร
โอ้โห
ไม่งั้นผมคงยับเยินแน่ๆลูกน้องไม่ได้ช่วยท่านผู้ชมช่วยผมก็ยังดีนะครับ
ไอ้นี่พูดแล้วไม่น่าช่วย อีก150พวงนะครับนะฮะขอเพลงกันเข้ามานะครับ
ครับผม
บางท่านถามว่าน้องคิวไปไหน
น้องคิวไปลง
พูดแล้วเดี๋ยวน้ำตาไหลครับ
ช่วยบอกล่วงหน้า สัก5-6 ปีถ้าน้องไม่มี คู่ครองปองใจมันหมาย จะได้บอกใจให้รู้ ก่อนหัวใจวายหนี ความช้ำอาย ก่อนวันวิวาห์
เสียงตบมือให้กับผู้นำทีมงานนะครับ
เสียงปรบมือครับ ในบทเพลงนี้นี่เพลงช้าแต่มีความหมายครับ
ครับผม
เขียนฝันไว้ข้างขวา
เฮ้ยวันนี้หล่อ
วันนี้รอ
ไม่ได้หรอกผมต้องมาตรฐาน
คุณเห็นใส่เสื้อสีขาวไหมวันนี้
ซักเมื่อคืนก็ซัก
ผมใส่ตลอด คุณไม่สังเกตเองอ่ะ
ขอนะครับอีก150พวงเมตตาเด็กตาดำๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกท่านนะครับนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องเอกันด้วยนะครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้อง
ตบมือหน่อยครับ
ไหว ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอหอบฝันเปื้อนน้ำตา เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่ายจะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลา หลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พอปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพความค้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่นั้นยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
30 พวงครับ
ความฝันที่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เราเฝ้ารอลูกขอทยอย ส่งคืน
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับคนดูที่ไม่รู้ใจนะครับ ขอบคุณนะครับเอง50พวง
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณพี่เอด้วยนะครับนะฮะ นะครับ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ เริ่มจะไม่ไหว
ว้าว
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอย ส่งคืน
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
ตบมือ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เพลงอะไรดี stop แป๊บหนึ่ง พ่อพระแดงครับ ผมขอ อีกสัก100 พวงนะพ่อวันนี้ลูกนำผลไม้นะพวงอะไรไปถวายพระพรหมครับ ช่วยหามาลัยให้ลูกอีกสัก100 พวงนะพ่อนะ
หลับไปหมดแล้วมั้งกูว่า
วันนี้ผมถวายของพระพรหม
ครับผม
พ่อพระแดงนะก็ศาลตรงนี้แล้วก็แม่ตะเคียนนะครับช่วย
ครับ ครับผม
แม่ทุกคนด้วยนะครับช่วยเหมามาลัยให้ผมด้วยนะครับอีกสัก100
โอเค
พวง
ครับ
เอาเพลงอะไรดี
แล้วแต่คุณเลยครับ
ดูคนขายมาลัยดูดีๆนะฮะอาจจะแม่จะมาซื้อก็ได้นะฮะ
นี่ไอโอ๊ตไปคิดดูเอาอะถวายของมาเย็นทวงแล้วอะทวงคืนแล้ว
โอ้โหยากมาก
เอาเพลงแบบ
ไททานิกเพลงไททานิกนี้ป่ะ
อ่ะ เฮ้ย
โอ้โห
อยากร้องเพลงเหนือเหนือเลยกูวันนี้ เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงหน้าใหม่ในใจเธอก็ได้มา-1
จัดไปครับ
เพลงสุดท้าย
เพลงนี้
เอาเพลงอ้อนป้าดีกว่าอ้อนป้าอ้อนป้าขอโทษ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 ครับเดี๋ยวเพลงนี้จบแล้ว เพลงนี้เริ่มศิลปินฝ่ายหญิงมาได้เลยครับ
ครับผม
เพลงออนป้า
มาลุ้นกันว่าช่วงสุดท้ายกับอ้อนป้า ป้าจะช่วยหรือเปล่า
ฟังเพลงอ้อนแม่แล้วกันครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับพระเอกบ้านสีชมพูคุณหนูรักแท้ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
สวัสดีครับป้าไปไหนมาไม่เจอตั้งนานเป็นไง
ตบมือหน่อยครั บ ขอบคุณครับ
ทางบ้าน ทุกคนสบายดีเหรอว่าจะไปเยี่ยม งานเอยังล้นมือ เล็กสบายดีหรือ คิดถึงจังเลย ป้าเดือนหน้ามาร์กมันจะบวชแม่แกเข้มงวดให้บวชแกกลัวจริงเอ้ย
เจอ
กลัวไปมีเมียเหมือนแม่ดังคำพังเพยสองอกสองใจป้าเอ๋ยห่วงเล็กจังเลยครับป้า จะบวชวันที่ห้าให้เล็กมาช่วยงานผมที ชวนน้องชวนพี่ชวนทิดมีป้าสีลุงสา มาต้มมาแกงมาช่วยแรงสักคา คำคำลำวงกันนะ
จ้องทิ้งทิ้งทิ้ง
สนุกสนาน
ทิ้ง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 
ป้าศึกมาเอว่าจะแต่ง
เด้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 
ป้าคงไม่แกล้ง
เด้เด้
ให้แต่งกับใครทั้งนั้น
เด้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 
ป้าลองตรองดู ผมมารักกับเล็กมานานป้าครับป้าจงสงสารบอกหลานของป้า ให้รอ
ครึ่งเพลงแล้วนะจ๊ะ
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเหรอ
ในไลฟ์เมื่อกี้ค้างมาเลย น้องเอยังมารอกำลังใจอีกนะจ๊ะ
ครับผม
เอาแล้วบทบาทแล้วเอาแล้ว เพิ่งถวายเมื่อเย็นเนี่ยเอาคืนแล้ว ยังไม่ทันอิ่มเลย
จะบวชวันที่ห้าให้เล็กมาช่วยงานผมทีชวนน้องชวนพี่ชวนทิดมีป้าสีลุงสา
เด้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 
มาต้มมาแกงมาช่วยแรงสักคาคำคำลำวงกันนะ
โจ้ทิ้งทิ้งทิ้ง
สนุกสนาน
จ้องจ้องติ๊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 ง
ป้าศึกมาผมว่าจะแต่ง ป้าคงไม่แกล้งให้แต่งกับใครทั้งนั้น ป้าลองตรองดู ผมรักกับเล็กมานาน
ขอบคุณครับ
ป้าครับป้าจงสงสารบอกหลานของป้า ให้รอ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ตบมือหน่อยคร
ครับ
ับ
ไร
สำหรับคืนนี้ผมกล่าวคำว่า ขาดทุนครับท่าน ฝากศิลปินฝ่ายหญิงไว้ด้วยนะครับ คนละ5พวง10พวงนึกว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ น้องจะได้มีแรงได้สู้ต่อได้มีกำลังใจได้สู้ต่อศิลปินฝ่ายชายนะครับ
ครับผม
ทุกคนสำคัญต่อทีมงานมากๆนะครับสำคัญจริงๆ ทุกคนเป็นแรงผลักดันให้มีสิ่งสวยๆงามๆด้านหน้าเวทีขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาผมคนเดียวผมทำไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมฝากศิลปินไฟนาง